C สูง F ต่ำ V บี ที เอส
นั่นไง บางทันของเรา
ใช่ของเราได้เลยนี่ได้เลยงงมากอยู่ดีๆก็แบบปาฏิหาริย์แบบ
สู้ ปาฏิหาริย์เกิดขึ้น
สวย กลัวเขาขำอะโอ้แย่แล้วแย่แล้วลงทุกคนมันลงมันลง
ฮัลโหล 안녕 สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็พบกับรายการเก้าเกาะแกะ EP ที่ สี่ แล้วนะครับทุกคนวันนี้นะครับทุกคนอาจจะเบื่อนะเพราะว่ามีแต่ผู้ชาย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 เต็มไปหมดเลยแต่ว่าวันนี้เนี่ยมีผู้หญิงเข้ามาแล้วขอเสียงต้อนรับพี่เฟิร์น
สวัสดีค่ะ
ถ้าเลยเที่ยงคืนห้ามโทรเข้ามาเพราะฉันไม่นอนดึก ถ้าเดินสวนกันห้ามมีสายตาที่ทำให้รู้สึก ห้ามโพสต์ข้อความ
สวัสดีค่ะเฟิร์นนะคะสิริกรคุณาภินันท์ค่ะก็ตอนนี้เรียนจบแล้วค่ะเรียนจบจากคณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
คือสิ่งที่อยากรู้มาตลอดเลยคือว่า first impression ของเราเป็นยังไง
อือฮึ first impression กับของก้าวเนี่ยเอาจริงๆปะตอนแรกอะคือรู้สึกว่าก้าวจะดูเป็นคนหยิ่งหยิ่งเหมือนอาจจะจิกกัดอะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอ
เออใช่แต่ว่าแบบพอมารู้จักอะคือก้าวน่ารักแบบก็คุยกันได้คือคุยกันหลายเรื่องนะ
โห พอมารู้จักพี่เฟิร์นอะตั้งแต่วันแรกเลยที่รู้จักพี่เฟิร์นแบบได้คุยกันอะพี่เฟิร์นเป็นคนที่น่ารักมากคือพี่เฟิร์นชอบ take care คนอื่นแบบคือพยายามที่จะถามว่าคนนี้แบบยังไงอะไรไงสสนใจคนรอบข้างไม่ได้แบบสนใจแต่ตัวเองคนเดียว
น่ารักที่สุดวันเนี้ย
อวยกันเอง
โอ้ยกันเองโอ้ยกันเองเอาเวลาตอนอยู่กับเพื่อนอย่างเงี้ยเราจะชอบได้ฉายาว่าเป็นแม่เว้ย
แม่
แม่ก็อย่างที่ก้าวบอกก็คืออ่าเป็นดูแลนู่นนี่อะไรเงี้ยใช่ไหมซึ่งซึ่ง
อ๋อใช่ใช่ ใช่ใช่
ซึ่งอันนี้คือพูดเองก็แอบกระดากปากนะแต่ว่าก็แบบเหมือนรู้สึกอย่างนั้นจริงๆอะไรเงี้ย
รายการนี้เนี่ยทุกคนที่มาที่นี่ต้องทำท่าหมด
ถ้าอะไรอ่ะน่ากลัวปะเนี่ย
ท่าประจำรายการเป็นท่าแบบน่ารักน่ารักดูนะ
เก้าเกาะเกะ
เก้าก็แก่
โอเคหนึ่งสองสาม
เก้าก็แก่
เก้าก็แก่โอเค
นี่คือเคยเห็นครั้งแรกเลยเนี่ยเพิ่งเคยเห็นครั้งแรก
แสดงว่าไม่เคยดูรายการเราเหรอ
จะเข้าไปดูแล้วแต่ว่าแบบเวลามันอาจจะยังไม่ตรงกันแน่นอน
โอเคตอนนี้เราก็รู้จักพี่เฟิร์นพอสมควรแล้วนะครับเดี๋ยวไปรู้จักพี่เฟิร์นเพิ่มในช่วงต่อไปกันเลย
까꿍
ช่วงนี้เนี่ยเราก็จะต้องมารู้เรื่องราวของพี่เฟิร์นมากขึ้น
อือหือ
อืมเข้าสู่ช่วง Fact about Fern เรื่องกีฬา
อือฮึ
เป็นไงบ้าง
เป็นคนชอบเล่นกีฬา
อืม
คือแบบเป็นคนถ้าสมมติเป็น cardio เหมือนแบบไปวิ่งอย่างเงี้ยไม่ชอบ ไม่ชอบเข้าเข้าจิมอะไรเงี้ยไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบแบบนั่งแบบ
จริงเหรอไม่ชอบเหรอ
bodyweight อะไรเงี้ยไม่ชอบ แต่ว่าจะชอบเล่นแบบวอลเลย์แบดเทนนิสอะไรเงี้ย
ก็คือเป็นกีฬาไปเลยไม่ถ้าเป็นถ้าเป็นยิมก็คือ
ใช่ใช่ใช่
no อืม
กีฬามันคือการที่แบบเราต้องคิดตลอดเวลาว่าแบบเออเราจะใช้ strategy ไหนในการชนะเขาอะไรเงี้ยวอลเลย์ก็คือต้องเล่นกันเป็นทีม
อืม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 
ต้องคอยดูบอลตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
มันเหมือนต้องโฟกัสอะเนาะ
ต้องโฟกัสใช่
แต่อีกเรื่องหนึ่งที่พี่เฟิร์นอะถนัดเหมือนกัน
อือฮึ
นั่นก็คือเรื่องดนตรีใช่ไหม
ก็ถนัดเพราะว่าแบบเหมือนตอนเด็กๆอะแม่จะให้ไปเรียนดนตรี
อืม
ทุกอาทิตย์วันอาทิตย์ทุกอาทิตย์เรียนดนตรีหมดเลย
ตั้งแต่กี่ขวบ
คือเรียนมาตั้งแต่ขิมสามขวบอะไรเงี้ย
อืม
เหมือนแบบแม่มารับช้าก็เลยฝากไว้กับครูขิมแล้วก็บอกสอนน้องหน่อยแล้วน้องแล้วครูก็แบบน้องเขาเด็กไป <laughs> ก็คือเรียนดนตรีมาตลอดแล้วก็แม่ก็จะเสริมแบบบางทีก็ เพิ่มไวโอลินมาปีนึงอะไรเงี้ย
อืมแต่ว่าสิ่งที่หลายๆคนไม่รู้ พี่เฟิร์นอ่ะเขาเป็น perfect pitch
คือจริงๆ perfect pitch มันคือแบบถ้าสมมติแบบขั้น advanced เลยนะ
อืม
คือมันจะเป็นแบบ สมมติก้าวพูดขึ้นมาอ่ะอย่างเงี้ย
อืม
รู้เลยว่าเสียงอะไรแต่ว่าเราอ่ะไม่ขนาดนั้นทุกคนใจเย็นๆพอออก
ก็คือรู้ ไม่แต่ว่ามันมันตอนแรกที่เรารู้อะตกใจมากเลยนะคือเรากดอะไรอะเขารู้หมดเลยอะแบบตึ้งตึ้งแต่ว่าหลายๆคนอาจจะไม่เชื่อ เรามาพิสูจน์กันดีกว่า
ตรงนี้เลยเหรอ
ตรงนี้เลยมาทุกคนเรามาพิสูจน์กัน ลองนะ
ไม่ดูไม่ดูไม่ดู
ไม่ดูห้ามดูห้ามดูห้ามทุจริต
ไม่ดูไม่ดู
ตัวแรก
A
เฮ้ยทุกคน มันคือ A จริงๆอ่ะไอตัวไอตัวฟุกฟุกฟุก
เลมี D E
อุ้ย สนุกสนุกชอบชอบ
อะไรวะอะไรวะ
ชอบชอบชอบ
C สูง F ต่ำ
ทุกคนอันนี้คือไม่ได้ไม่ได้โกหกนะมันคือเรื่องจริงนะมันคือ C และ F
แต่ว่าแบบถ้าสมมติเป็นเสียงคนก็อาจจะไม่ได้อะไรอย่างงี้ไงแต่ว่าถ้าสมมติดนตรีมันอาจจะแบบชินหู
อืม ไม่แต่ อันนี้มันก็คือคนธรรมดาอย่างนี่ก็ทำไม่ได้เข้าใจไหม ก็คือ ฮัลโหลอะไร
มันเหมือนแบบเราอาจจะเรียนเปียโนมาตั้งแต่เด็กด้วยแหละเราก็เลยแบบอาจจะชินเสียงอะไรเงี้ย
ตอน อืม คือเราคิดว่ามันไม่ได้เป็นสิ่งที่พิเศษอะไรก็คือคิดว่าทุกคนก็รู้ทุกคนก็ฟังออกใช่ไหมอืม
อืมอืมอืมตอนแรกไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันเรียกว่าอะไร
มาเรื่องต่อมาสิ่งที่อยากจะเก่ง แต่ว่ายังไม่เก่ง
ถ้าตอนนี้เลย เพิ่งเริ่มเล่นกอล์ฟ
อื
แบบเพิ่งเริ่มตีกอล์ฟอะไรเงี้ยเพราะแบบคือจริงๆอะตอนแรกอะก็อยากตีอยู่แล้วแต่ว่าก็เออไม่ได้ไปสักทีก็แบบเออมันเพื่อนชวนก็แบบอ้าวไม่ว่างนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่สิ่งที่แบบ
ม อืม
motivate
motivate
<laughs> ให้เราอะมาเล่นกอล์ฟเลยจริงๆก็คือ
네 눈앞에
왔잖아 내가 여기
V บี ที เอส
นั่นไง อะไรก็ไม่สู้บางทันของเรา
ใช่ของเรา
สำหรับอาร์มี่คนนี้
ใช่ ก็คือแบบเหมือนเขาเพิ่งลง คือแบบเขาไม่เคยลงมาก่อนเลยว่าเขาตีกอล์ฟ
เออ เออ
แล้วอยู่ดีๆเขาลงวิดีโอเขาตีกอล์ฟแล้วเขาเขียนว่าแบบเพิ่งเล่นอะไรอย่างเงี้ย
เออเราก็เลย
เราก็เลยแบบเฮ้ยเราก็ต้องเล่นบ้างป้าบ้า แต่กอล์ฟยากกอล์ฟยากอืม
ยากใช่ไหมอืม
แต่ว่า คือหลังจากที่เล่นอ่ะตอนแรกวีเป็นคนทำให้เรารู้สึกว่าอยากเล่นจริงๆ แต่พอแบบไปตีรอบแรกมันทำให้รู้สึกว่าแบบเอ้ยมัน challenge เราอะ
อืม
กอล์ฟมัน challenge เราเราต้องทำมันให้ได้สิแบบทำไมอะแค่นี้ตีไม่ได้หรออะไรเงี้ย
อืมอืม อ๋อคือคือกอล์ฟ challenge นะไม่ไม่ได้แบบว่าเรารู้สึกว่ามันยากแต่ว่ามีหน้าวีเข้ามาไม่ไม่เกี่ยวใช่ไหม
ก็จริงๆเคยมีครั้งหนึ่งแบบไปตีกอล์ฟใช่ป่ะแล้วเสร็จปุ๊บก็ตีไม่ดีเลยไม่ตีไม่ได้ตีไม่ได้แล้วเพื่อนก็แบบอ่ะนึกถึงหน้าวีวีนั่งดูอยู่วีนั่งดูอยู่ทำยังไงตีได้เลยตีได้เลยงงมากอยู่ดีๆก็แบบปาฏิหาริย์แบบ
สู้ ปาฏิหาริย์เกิดขึ้น
สวย
เรื่องที่คนมาเข้าใจผิด
เรื่องนี้ถ้าสมมติแบบดูกันอย่างเงี้ยอะ
อืม
มองหน้านิ่งๆคนจะชอบคิดว่าหยิ่งคนจะชอบคิดว่าหยิ่ง
ใช่ด้วยด้วยด้วยตาด้วยด้วยโครงหน้าเรา
อือหือ แต่นั่นแหละก็คือถ้าสมมติแบบรู้จักกันมันก็จะแบบเอ้ยก็ไม่ได้หยิ่งนะเราเป็นคนแบบ
อืม ไม่ยิงไม่ยิง
friendly ด้วยซ้ำเคยไปคอนเสิร์ต บี ที เอส อย่างเงี้ยเราไปคนเดียวนะ
อืมอืม
เราก็ไป make friend กับคนข้างๆอะไรเงี้ย
อืมจริงเหรอ
ถามมัน
อ๋อก็คือมันก็อืม
มันโกเหมือนกันไงมันแบบ ชอบเหมือนกันมันก็จะเข้าใจถูก
เนี่ยเวลาเขาพูดเรื่องเนี้ยเขาจะเขาจะแบบหน้าเขาจะแบบมีความแบบมีความสุขอะแบบว่ารู้สึกดีที่จะพูด
คอนเสิร์ตมันดีมากจริงๆทุกคนเป็น best experience in my life
เออเชื่อเชื่อตั้งแต่เห็นหน้าวีแล้วตีกอล์ฟได้แล้ว
นิดหน่อยนิดหน่อย
โอเค เราก็ได้รู้จักพี่เฟิร์นกันไปเยอะแล้วนะฮะเราเราไปรอชมกันช่วงหน้าครับช่วงนี้เนี่ยเราก็จะมาคุยกันเรื่อง topic หลัก topic หนึ่ง
อือหือ
ซึ่ง topic ที่พี่เฟิร์นได้เนี่ยมันต่อเนื่องจาก topic EP ที่สอง
อือหือ
คุณริวนฤดลที่เขาก็อยู่คณะเดียวกับพี่เฟิร์นเลย
อือหือ
ใช่เป็นเป็นรุ่นน้องกันเนาะอืม
เป็นรุ่นน้องแต่รุ่นน้องห่างอยู่
ห่างอยู่ห่างอยู่ topic ที่พี่เฟิร์นได้นะครับนั่นก็คือเส้นทางของเด็กนิเทศอยากรู้ว่าในมุมมองของพี่เฟิร์นเราเรียนมาแล้วกับแล้วเราก็จบมาแล้วด้วยมุมมองในก่อนที่จะเข้าไปนิเทศเนี่ยกับตอนที่จบออกมาแล้วเป็นยังไงบ้าง
ห่างอยู่ เอาจริงๆอยากพูดก่อนเลยว่าคนที่แบบคนอื่นอ่ะจะชอบคิดว่าการเรียนนิเทศคือไปเป็นนักแสดง
อืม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 
จริงๆแล้วนิเทศอ่ะคือเรียนเกี่ยวกับหลายอย่างมากแบบสื่ออย่างเงี้ยมันจะมีแบบเบื้องหลังอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
อืม
พวกแบบ marketing อะไรเงี้ยนิเทศ พี อาร์ advertising นิเทศหมดเลยแบบพวกเบื้องหลังด้วยเบื้องหลังแบบอย่างเช่นคนแบบ กำกับหรือแบบคนทำเพลง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยคือนิเทศหมดเลย คือมันเหมือนแบบเป็นสายงานที่กว้างมากๆอ่ะ และอย่างเราเรียนอินเตอร์อย่างเงี้ยมันคือแบบ communication management คือการจัดการการสื่อสาร
อ่า
ก็คือเหมือนส่วนใหญ่ก็คือจะเรียนแบบพวกเป็น marketing เป็นหลัก อินเตอร์มันจะมีอยู่สายเดียวก็คือเป็น major นี้
อืม
ซึ่งจบมาส่วนใหญ่คนทำงานแบบ marketing agency อะไรเงี้ยเยอะมาก ซึ่งก็เลยอยากจะ
อืม
อันนี้คือแค่อยากบอกว่าแบบถ้าสมมติคนที่คิดว่าแบบเออนิเทศจบมาเป็นดาราอย่างเดียวเนี่ยมันไม่ใช่ <laughs> อย่างที่ริวบอกว่าเออมันอาจจะเรียนหนักน้อยกว่าคณะอื่นหรือเปล่าคือเรารู้สึกว่าเข้านิเทศไปคือต้องอ่านหนังสือเยอะเหมือนกัน
อืมอืม อืม
ไม่น้อยเลย พูดเลยว่าแบบอ่านหนังสือหนัก
คือ มันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะแบบชิลอะ
อืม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 
กับการที่เราเข้าไปในคณะที่อยู่ในจุฬาแล้วอะเข้าใจปะมันก็ต้องมันก็มันก็ต้องทำ
อืมอืม ใช่
เกรดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
ข้อต่อมาเนี่ยเราอยากให้พี่เฟิร์นเนี่ยฝากอะไรน้องๆนิเทศ
อือหือ
ที่เพิ่งเข้าไปที่เพิ่งเป็นเฟรชชี่อย่างเงี้ยเขาแบบเข้ามาในช่วงที่มันมีโควิด แล้วก็ออนไลน์พอดี
อือหือ คือจริงๆรู้สึกว่าเสียดายเสียดายที่ที่เหมือนแบบเข้านิเทศไปแล้วแบบบางทีมันอาจจะติดโควิดแล้วแบบกิจกรรมมันอาจจะน้อยลงอะไรเงี้ยเพราะว่ารู้สึกว่ากิจกรรมนิเทศคือแบบเป็นเวลาที่คนจะมาบอนกันอะ
อืม
สำหรับน้องๆที่ดูอยู่อย่างเงี้ยเราอะอยากจะแนะนำว่าถ้ามีกิจกรรมอะไรอะถึงแม้ว่าตอนแรกๆเข้าไปแบบไม่ค่อยได้รู้จักเพื่อนแบบจะไปกับใครดีจะนู่นนี่นั่นยังไงดี
อืม
พูดเลยว่ารุ่นพี่คือแบบ friendly มาก ยิ่งไปยิ่งได้รู้จักยิ่งได้ทำอะไรเยอะขึ้น เพราะเวลาเรารู้จักรุ่นพี่ก็พี่ก็จะชวนไปทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยทำกิจกรรมเยอะๆอยู่นิเทศทำกิจกรรมเยอะๆจริงๆ มันจะได้แล้วก็มันจะทำให้เรารู้สึกว่าแบบเรารู้มุแบบรู้สายตัวเองมากขึ้นว่าโอเคเราทำอันนี้แล้วเราชอบไหมอะไรอย่างเงี้ยหน้าที่มันก็มีหลายอย่างอะไรเงี้ยก็เลยอยากให้ทำกิจกรรมเยอะ
อืม และนี่ก็คือพี่เฟิร์นนะครับ ขอเสียงปรบมือวันนี้นะครับเราก็ได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับพี่เฟิร์นเยอะมากเลย ก็ต้อง
ๆเยอะมาก
ขอบคุณพี่เฟิร์นที่มารายการเก้าเกาะแกะถึงแม้ว่าพี่เฟิร์นจะไม่ดู
ดูเดี๋ยวไปดู
จริงนะ
จริงๆสัญญาสัญญาสัญญา
โอเค ไปดูด้วย
ไปดูไปดู
วันนี้อยากให้พี่เฟิร์นฝากผลงานด้วย
ตอนนี้ก็คือกำลังถ่ายทำซีรีส์เรื่องฟ้าลั่นรักอยู่กับกาวนั่นเอง <laughs> แล้วก็หลายๆคนก็คือทุกคนเลยที่เป็นนักแสดงหลักเนี่ยก็คือเป็นนักแสดงใหม่หมดเลย ทุกคนตั้งใจมากๆที่จะทำมันออกมาให้ดี เพราะว่าแบบเหมือนเหมือนมันก็ยากนะการแสดงอะเอาจริง
อืม
เราก็คือแบบไป research ไปนู่นนี่นั่นอ่านบทอะไรเงี้ย
ใช่
IG ก็คือ baifernsirikorn นะคะ
ขึ้นตรงนี้ครับ
<laughs> ติดตามได้นะคะ ก็จะมีอะไรรั่วๆให้ดูบ้างเล็กน้อย
ก็ฝากติดตามพี่พี่เฟิร์นด้วยนะคะทุกคน วันนี้พวกเราก็ขอลาไปก่อนสำหรับเก้าเกาะแกะ EP นี้ บ๊ายบาย